ได้ยินบ่เนาะเสียงฝน โอเคทุกคนเนาะมามื้อนี้ก็คือว่าแหล้วเนาะมาพร้อมกับสายฝน ถ้าว่ามีเสียงรบกวนหยังก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะช่วงนี้ก็ฝนตกก็มามื้อนี้ก็มากับอ่าทางบ่าวเสิร์ชเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็มาถ่ายคลิป
โดยโดยโดย
อ่าสาวโสดมื้อนี้ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะมาหาเพิ่นครั้งแรกทุกคนมื้อนี้ก็ได้ก็สิได้เข้าไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก่อนเนาะมีชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อเพ็ญนภา
ชื่อใดเกาะ
เพ็ญนภา
เพ็ญนภาโอ
สาว้เพ็ญนภา
อืม
จักปีเลยนางปัจจุบันนี่
อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปี
สิบเจ็ดสิบแปดสิเข้าสิบแปด
โดย
มีผู้บ่าวหรอบ่
ยังบ่มี
หืม
ยังบ่มี
เอาเป็นผู้งามคักแน่ก็บ่มีผู้บ่าว
เลือกหลายบ่เนาะเลือกผู้บ่าวบ่หรือว่าแนวใดคือว่ายังโสดอยู่นี่
บ่เลือก เลือกตามแบบรักจริงใจหั้นน่ะ
อืม
ตามด้วยใจ
เคยลมบ่าวอยู่บ่
เคยลมอยู่
ตัวผู้บ่าวหรือผู้บ่าวตัว
ผู้บ่าวตั่ว
ผู้บ่าวตัว
โดย
อืมปัจจุบันนี้ได้สะยังมีลมอยู่บ่ปัจจุบันนะ
ปัจจุบัน ปัจจุบันบ่มีผู้ลม
อืม
โอเคผม
ปัจจุบันนี้โสด
โดย
บ่มีผู้บ่าว
แม่น
ก็เลยออกมาเปิดใจหาผู้บ่าว
โดย
โอ
อืม้
เมื่อกี้นี่มีผู้บ่าวแต่ผู้บ่าวตุตัว
แม่น
อื
<laughs>
มโดยโดยพี่น้องเนาะคือว่าสาวเพ็ญนภานี่โสดบ่มีแฟนปัจจุบันก็เลยออกมาเปิดใจเนาะบ่าวศิลัด
โดยแม่น
โดย
เออคือน้องนี่อายุสิบเจ็ดสิเข้าสิบแปดเนาะ
โดย
ยังเรียนบ่หรือออกเรียนแล้ว
แม่นออกโรงเรียนแล้ว
ออกโดนแล้วบ่
ออกโดนแล้ว ออกมาเฮ็ดเวียก
อืม ออกมาเฮ็ดเวียก
โดย
โอ้ปัจจุบันยังเฮ็ดเวียกอยู่บ่
แม่น
เฮ็ดเวียกอยู่ไสปัจจุบันนี้
อยู่โรงงานตัดหยิบ
โรงงานตัดหยิบเป็นสาวโรงงานตัดหยิบเนาะอืมอ่ะอ่ะทุกคนเนาะมาเปิดใจสาวโรงงานเด้อทุกคนมื้อนี้อยู่ในโรงงานบ่มีบ่ผู้บ่าวจีบ
โดย บ่ค่อยมี มีแต่หยอกซื่อซื่อหยอกกัน
อืมโดยโดยอ่ะก็ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะคือบ่ได้ไปงานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น พักงานแม่
อ่าเหงาแรงบ่ในการบ่มีผู้บ่าวนี่
เหงา บ่มีคนลม
เหงาเนาะ อ่าก็ให้ YouTube เราเนาะหาผู้บ่าวให้เบิ่งเนาะ
โดย
โอ้ว่าแต่น้องนี่การเปิดใจเนาะหรือว่าอยากมีผู้บ่าวนี่สิลมกับคนทางใดน้อง
คนทางใดก็ได้
คนทางใดก็ได้โอ้บ่ได้จำกัดเนาะ
แม่น แม่น
อื โดยโดยโดย คนทางใดก็ได้ เลยอยากถามน้องว่าแล้วน้องนี่มักผู้อ่าผู้บ่าวแบบใดมักคนแบบใดเนาะ
เอาแบบใดก็ได้แบบ แบบเบิ่งแยงเราหั้นนะ
โอ
แบบบ่น้อกอกนอกใจหั้นนะ รักเดียวใจเดียว
<laughs> มักคนอ่าดูแล
แม่น
อ่าจริงใจเนาะ
เอาดูแลใจใส่
อืมบ่ตั๋วบ่ต้มประมาณนี้แม่นบ่
แม่น
ถ้าเพิ่นเข้ามาแล้วเนาะดูแลน้องแล้วแล้วน้องสิบ่ตั๋วเพิ่นบ่ซะ
บ่ บ่ตั๋ว
บ่ตั๋ว
แม่นคะแนนเพิ่น
มั่นใจเนาะ
แม่น
อื
เพิ่นจริงใจมาก็จริงใจกลับ
ม โอ้ จริงว่าง่ายคือแบบสไตล์แบบว่าดีมาดีกลับเนาะ
แม่น
อ๋อโดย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  อ่ะทุกคนเนาะ
ดีมาดีกลับ บัดเพิ่นตั๋วได้ตั๋วบ่ทันเด้เพิ่นตั๋วเราก่อน
<laughs> ตัวคืนบ่ได้ตัวตัวคืนบ่ทันเนาะเนาะ
<laughs> แม่น ตั๋วคืนบ่ทันเด้เพิ่นตั๋วก่อน
อืม โดยโดยโดย
ปกตินี่น้องเป็นคนแบบใด
แบบเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนะ
อยู่ง่ายกินง่ายกินสบาย
แม่น กินหยังก็ได้
โอ้ กินหยังก็ได้
ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นพากินข้าวกับแจ่วกินบ่
กินได้
กินได้เนาะ
โดย
<laughs>
อืม เพิ่นว่าคนฮักแท้นี่ อยู่นำกันกินเกลือก็กินนำกันแน่เนาะ
แม่น สุขไปนำกัน
โอ้ สุขทุกข์อยู่นำกันเนาะ
ค่อยค่อยสร้างสากันเอา
โอ
โอ้
้ ทุกข์สุขอยู่นำกันสร้างสา พัฒนาครอบครัวไปนำกัน ถ้าว่าเจอคนที่จริงใจ อืม เฮ็ดโรงงานตัดหยิบปัจจุบันนี่เงินเดือนได้หลายอยู่บ่หรือแบบใด
เงินเดือนบ่ เรา เราก็เข้าไปเฮ็ดเราก็ได้ฮอดเดือนนี้แหละ
โอ้ หาก็สิได้มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ได้เดือนหนึ่ง
แม่น
โอ
อืม้
แต่ก็บ่รู้ว่าได้เงินเท่าใด
ยังบ่รู้เนาะ
แม่น
ยังบ่เคยได้เงินเดือนจักเทื่อ
เคยไปเฮ็ดเวียกหลายหลายบ่อนแล้ว
โอ
แต่ได้เงินเดือนน้อยก็เลยออก
้ เอาก่อนสิเข้านี่บ่รู้ว่าเงินเดือนหลายปานใดตัวนี้
เงินเดือนแบบตรงตรงเลยคือล้านแปด มันก็สิมีค่าโอ ค่าขยัน ค่าหลายอย่าง
โอ
คะแนนบ่ขาดเลย
้ อืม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 
โอ้ที่ว่าเงินพื้นฐาน
บางมื้อก็ ขาดเพราะว่าเมื่อยแหน่เวียกมันหลาย
แบบว่า อยู่ในโรงงานนี่มีเบี้ยขยันให้
แม่น
อ๋อ
มีโอพร้อมค่าโอ
โดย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 
โอ้ มีโอมีหยังพร้อม มีโอทุกมื้อบ่หรือเป็นบางมื้อบ่น้องเคยไป
โอทุกมื้อเลยนอกจากวันเสาร์กับมื้อเงินเดือนออกบ่มีโอ เลิกห้าโมง
โอ
มีโอ้ก็ฮอดเรือนแม่นแปดโมง บางเทื่อก็ห้าโมงเช้าโอ
เพิ่นรับส่งบ่หรือว่าแบบใด ไปนอนอยู่พู้นบ่
รับส่ง คันว่าอยากนอนห้องพักก็ได้
โอ้ หอพักก็มีแต่เที่ยวเอาเพิ่นมารับมาส่ง
แม่น ห้องพักมี แม่น
อื
แต่เพิ่นก็สิหักค่าน้ำมัน
ม หักค่าน้ำมัน
แม่น
เป็นเดือนบ่
แม่น
เดือนหนึ่งหลายปานใดค่าน้ำมันเพิ่นหัก
ประมาณแสนปลายหรือสามแสนปลายนี่แหละ เราก็บ่มั่นใจปานใด
ยังบ่เคยเสียแม่นบ่
อืม
แม่น
อืม โดยโดย
อยู่โรงงานผู้บ่าวผู้แพ้บ่มีบ่สักคือแบบใด
ก็มีอยู่หยอกกันหน่อยหนึ่งหั้นนะ
งานมีการหยอกกันเลย
เอ อเพิ่นหยอกเพิ่นแซวซื่อๆโอ้เขาเห็นผู้สาวหน้าตาดีเขาอยากหยอกแหละเนาะ
แม่น
แบบผู้ชายเฮ็ดเวียกนำกันผู้ที่ <coughs> โทษเนาะ ถูกสเปกน้องก็มีอยู่บ่
ก็ LINE เราแม่นบ่มีผู้ชายเลย เป็น LINE เป็น
เพิ่น
LINE ต่างหาก
อืม
แบบว่า
เอาไปกินข้าวกินน้ำแบบหยอกกัน
จั่งเห็นกันแม่นบ่
แม่น
โอ้แบบบ่อนแบบว่าแผนกน้องอยู่นี่มีแต่ผู้หญิง
แม่น บ่ค่อยมีผู้ชายมีแต่หัวหน้าหั้นแหละหยอกเล่นซื่อซื่อ
อืม คือบ่หยอกหัวหน้าโลด บ่มันสิสบาย <laughs> โดยโดย เอ้าอยากถามคือน้องอายุสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
แม่น
ลืมถามว่าถ้าคนที่น้องสิลมหรือคนสิเข้ามาลมน้องนี่ ต้องเอาอายุหลายปานใดน้อง
ประมาณซาวปลายปีขึ้นไป
ซาวปลายปีขึ้น
แม่น
ขึ้นฮอดไสบาดนี้
ฮอดไสก็ได้ประมาณห้าสิบปลายหกสิบปลายก็ได้
โอ้แล้วแต่แม่นบ่
โอ้ห้าสิบปลายหกสิบปลาย
แม่น
อืมโต๊ะก็สิแบบ คนอายุสูงอายุหลายเนาะ
คืออยากลมคนมีอายุหลายแท้
เพิ่นเอาใจใส่หั้นนะ เพิ่น take care เราดี เพิ่นรักเราคือลูกคือเต้าแท้แท้
เว้ามานี่เคยลมแล้วบ่
ยังบ่เคย
แต่ว่าคิดไว้
แม่น เพราะว่าบ่
โอ้
รู้เดะ
อืม
โอ้ ถ้าว่าลมคนมีอายุสูงห้าสิบหกสิบคือน้องว่านี่ คิดว่าเพิ่นต้อง take care เฮา
แม่น
เอาใจใส่เฮา
แม่น
ก็เลยอยากได้แบบนี้
แม่น
โอ้ ฟักบ่เป็นคือคิดเด้ซะน้องสิว่าแนวใดบัด
ก็บ่รู้จักแนวสิเฮ็ดคือกัน
<laughs>
<laughs> คือแบบเป็นผู้อาวุโสคือน้องว่าเนาะเป็นผู้ใหญ่ได้แต่ กับเพิ่นบ่ได้ take care เฮาดี บ่เอาใจใส่เฮาดีคือน้องว่าน้องสิคบได้บ่ซั้น
ตอนนี้น้องก็รับบ่ได้คือกัน
รับบ่ได้คือกันเนาะ
คือคือเจตนาน้องมาเปิดใจคืออยากมีคนดูแลคน take care เนาะ
แม่น เอาใจใส่
อืม
หมายความว่าผู้ที่เข้ามาลมมาคุยต้องเป็นผู้ที่ว่า take care ดี
แม่น
เอาใจใส่เฮาได้เนาะ อื
แม่น
ม
เบิ่งแยงกันหั้นนะ
เบิ่งแยงได้ ถือว่าฝากอนาคตนำได้ละโอเค
แม่น
อืม ในจุดประสงค์ที่ว่าจากลมคนมีอายุสูง เนาะ คือผู้บ่าวผ่านมาจากคนรุ่นราวคราวเดียวบ่หรือว่าเป็นคนรุ่นอ้ายคือกันบ่น้องลม
คนรุ่นเดียวกันส่วนหลายก็
คนรุ่นเดียวกัน แล้วออกมาเปิดใจเทื่อนี้แหละอยากลมคน รุ่นอ้ายรุ่นใหญ่
แม่น
โอ้ โดยโดยเนาะบ่าวสีลัด
โดย คันแบบนี้เลยซะเนาะคือคือน้องเปิดใจหาบ่าวคนมีอายุเนาะ
แม่น
ถ้าเกิดว่าได้ลมกันแล้วมักฮักกันจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นนี่สิมาแต่งมาหมั้นมาขอน้องนี่น้องพร้อมอยู่บ่
พร้อมทุกอย่าง คะแนนเพิ่นรักเรา
เออคือพร้อมแบบสร้างครอบครัวเลยแม่นบ่
แม่น
อืม เอ้าทุกคนเนาะ คือน้องเพิ่นบ่ได้มาเปิดใจแบบว่าหาชู้หาแฟนแบบลมเล่นๆเนาะอยากสร้างครอบครัวเลยแม่นบ่ พร้อมสละโสดเนาะ
แม่น
อืม
ถือว่าบ่ได้เว้าลิ้นเนาะน้อง
เว้าแท้ บ่ได้เว้าเล่น
โอ
ความจริง
้บ่เคยเว้าลิ้นเว้าแท้ เห็นว่าเพิ่นเข้ามาเป็นคนที่น้องเว้าเป็นสเปกที่น้องเว้านี่นะ เพิ่น take care ดูแลบางที มีค่าเว้าครับตรงๆว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นเสียไปหลายแล้วน้องบล็อกเฟซหนีซั่นแบบซี้บ่เป็นติแบบนี้
บ่เป็น บ่เคยจักเทื่อ
โอ้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ ที่ซุมอ้ายไปว่าซี่มันก็โดนแล้วนะก็มี เอฟ ซี หลายคนก็เว้าสู่ฟังหั้นนะ
บ่เคยจักเทื่อ
บ่เคยเนาะ
แม่น นอกจากเพิ่นเฮ็ดแนวบ่ดีใส่จั่งซั้นจั่งซี้
สำ โอ้ สำหรับน้องคือว่าถ้าเพิ่นดีมาเราก็ดีนำ ถ้าเพิ่นเอาใจใส่เราเราก็เอาใจใส่นำเพิ่น
แม่น
โอ้ โดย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 เอาฝากฝากทาง เอฟ ซี เนาะบ่าวศิลัด
โดย
ถ้าผู้ใดอยากลมอยากคุย
อืม ว่าอยากสร้างเนาะ
อยากมีแฟนทาง ที่แหละชาวลาวเป็นชาวลาวอะนะพี่น้องเอ้ย ก็ลองทักทายมาโอ้มาลมลองเบิ่งเนาะบ่าวศิลัด
โดย
สิเป็นคือน้องเพิ่นเว้าแท้หรือบ่แท้ก็
สิได้รู้กันดอกเนาะ
แม่นก็ลองถามลองคุยลองศึกษากันเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
อา โดย
อืมสำหรับน้องเพ็ญนภาเพิ่นว่านี่บ่ตั๋วผู้ใด
มั่นใจเนาะ
มั่นใจ
บ่แม่นว่าเราติดต่อให้แล้วไปตั๋วไปต้มเพิ่นบ่ได้เดะ
อืม
บ่เฮ็ดหั้นนะ
บ่เฮ็ดเนาะ
โดย
อืมโดยๆ
อืม ถ้ามี เอฟ ซี เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นลมเพิ่นคุยเพิ่นมักเพิ่นอยากมาหานี่เด้ซะน้อง พร้อมสะดวกให้มาอยู่บ่คือแบบใด
พร้อม
พร้อมเนาะ
คะแนนเพิ่นดีกับเราหั้นนะ
โอ้คะแนนเพิ่นดีกับเรา
แม่น
สมมุติเพิ่นเห็นคลิปจุมอ้ายเอาลงจักหน่อยนี่ เพิ่นนี่ถูกสเปกซั่นซะไป เพิ่นนี่อยากมาลมมาคุยแบบหน้าซึ่งหน้าเลยนี่พร้อมให้มาเลยบ่หรือว่า สิคุยสิลมกันซะก่อน
คุยกันซะก่อน
โอ
วางใจได้ก่อนก็
้
จั่งค่อยมาหากันหั้นนะ
โอ้ เพิ่นน่ะ
คุยกันสิก่อนลมกันสิก่อน กะเชื่อมั่น กะว่าผู้นี้ได้เว้าแท้ จึงให้มา
แม่น
โอ้ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ลองทักทายเบิ่งเนาะบ่าวสีลัด
โดยลองทักทายมาเบิ่งเนาะ สิได้รู้ว่าเพิ่นว่าน้องเพิ่นนี่สิเป็นคือเว้าในคลิปบ่หรือว่าสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาซื่อๆบ่เนาะ
แม่น
อืม แต่ถ้าเกิดแบบนี้ซะน้อง ในการสร้างครอบครัวของน้องนี่นะ น้องนี่สามารถออกเรือนได้อยู่บ่
ออกได้
ออกได้แม่นบ่
แม่น
อืมไปอยู่นำเพิ่นก็ได้เนาะ
ต่างคนต่างเข้าใจกัน
โอ้ คือว่าในส่วนนี้บ่มีหยังติดค้างแม่นบ่
แม่น
อืม โดยโดย ถ้าคนที่ลมกับน้องเนาะ คนที่น้องมักประมาณนี้นะแต่เพิ่นนี่เคยมีเมียหรืออาจจะมีลูกติดนี่เดะซะ
ຮັບໄດ້
รับได้
คะแนนเพิ่นจริงใจกับเราก็พอ
ขอแต่จริงใจอย่างเดียว
แม่น
อืม ว่าง่ายคือก็บ่มีหยังติดค้างเนาะ ขอแต่ว่าคนที่เข้ามาหนึ่งอันดับแรกคือดีเนาะ
แม่น แม่น
อ่าเป็นตามที่น้องกล่าวมา ก็คือสามารถลมได้เนาะ
แม่น
อืม เออคนเนาะ แล้วอยู่ในเรือนน้องนี่ซะทั้งเบิดนี่มีกันจักคนซะ
เอื้อยน้องบ่ มีประมาณสามคน
แม่น สามคน แล้วน้องเป็นลูกคนที่เท่าใด
บ่มีน้อง มีแต่เอื้อยกับอ้าย
บ่ยังคือลูกสาวหล้า
แม่น
เอาเอาลูกสาวหล้าออกเรือนได้บ่
ออกได้ บางเทื่อก็ออกได้ บางเทื่อก็ออกบ่ได้
อ๋อ
หมายความว่าถ้าบัตรสร้างครอบครัวซะก่อน พ่อแม่สิว่าแนวใดเนาะ
คันว่าสร้างครอบครัว หรือว่าผัวอยากมาอยู่นำก็ได้ หรือว่าอยากไปอยู่กับผัวก็ได้
โอ
แล้วแต่จั่งซี้บ่
้แล้วแต่
แม่น
โอ
แล้วแต่เงื่อนไขเหมาะสมเนาะ
้
แม่บอกว่าคะแนนเพิ่นรักเราจะไปอยู่นำเพิ่น
โอ้ถ้าว่าเพิ่นฮักเราเพิ่นดูแลเราได้ก็ไปอยู่นำเพิ่น
แม่น
อืมถ้าเพิ่นให้มาอยู่นำน้องก็
ได้
ยินดี
แม่น
โอ้
อืม เอิ้นว่าแล้วแต่ความสะดวกของของแต่ละบุคคลเนาะ
แม่น
อืม
คือเอื้อยคืออ้ายคือจะน้องสร้างครอบครัวแล้วบ่คือว่าได
ยัง เอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ้
อ้ายก็ยัง
คือเอื้อยอ้ายก็เฮ็ดเวียกอยู่ไทย
แม่น
อืมเอาแล้วบัดนี้น้องสาวหล้าสิสร้างครอบครัวก่อนเด้อซะเนาะบ่าวสีลัด
<laughs> ย้านแม่นอยู่
<laughs>
เนาะถ้าเราออกมาเปิดใจหาคู่เดะ
น้องสาวหล้าเปิดใจบัดนี้ อืม
คือในการน้องมาเปิดใจนี่คือน้องคุยกับแม่แล้วแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อยากถามแบบซี้นะแบบถามให้ เอฟ ซี เลยเนาะถ้าเกิดว่า มีคนมักน้องและเขาสิมาหมั้นมาขอน้องนี่ทางแม่น้องได้บอกบ่ว่าต้องเอิ้นค่าสินสอดหลายปานใดนี่
ประมาณค่าดองห้าสิบล้าน คำสองบาท
ห้าสิบล้านคำสองบาท
ห้าสิบล้านคำสองบาท
อ๋อ <coughs> คำสิบล้านห้าสองบาทเนาะอะไรคำสองบาทเนาะมีงัวมีหยังแม่นบ่
มีงัวสองตัว
ห้าสิบล้านคำสองบาทงัวสองโตว
แม่น
อืม
ถือว่าถามแม่ไว้แล้ว
ถ้า อ่า คุยกันเรียบร้อยเนาะ
<laughs>
แม่น
ก็แสดงว่าแม่นี่ก็พร้อมให้ลูกสาวมีมีคู่แม่นบ่นี่
แม่น คะแนนเพิ่นรักเราหั้นนะ
โอ้แม่แม่เฒ่าอยากได้ลูกเขยแล้ว
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยโอ้ถ้าแบบนี้เด้อถ้าน้องถ้าแบบอ่าคนที่น้องลมอยู่แต่ว่าเพิ่นยังมีบ่พอเพิ่นอยากให้อย่างละครึ่งก่อนนี่สิได้บ่
ก็ค่อยหากัน
หานำกันก็ได้บ่
แม่น หานำกัน ค่อยสร้างค่อยสากัน
โอ้บ่ได้ความหมายว่าให้เพิ่นหาคนเดียวเพิ่น
หานำกันทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
อื ม
โอ้ทุกคนเนาะก็ถือว่ามันก็ยังหายากแหน่จักหน่อยเด้อคนแบบนี้เนาะ
แม่นคือว่าค่าดองเพิ่นวางไว้แล้วแต่เรื่องทอดนี่ก็ถ้าบ่ทุกข์บ่ทันเนาะบ่าวสิลัดความหมายพี่น้องก็ว่าก็พากันไปหานำกันแล้วเพียงพอแล้วจึงมาให้หลังก็ได้
อา โดย
แม่น หรือว่าวางตามห้ลังก็ได้แต่งก่อน
โอ โอ
โอ้
วางนำหลังก็ได้เรื่องค่าสินสอดพี่น้องเอ้ยเนาะอืมคือว่ามือหมั้นมือขอนี่ก็วางไปส่วนใดส่วนหนึ่ง
้
แม่น
หลังจากนั้นมันบ่เพียงพอแล้วก็พากันไปหานำกัน
แม่น
โอ้คือว่ามีน้อยเนาะบ่าวศิลัดเนาะ
แม่มีน้อยนะแบบนี้
คือน้องเว้าคนอายุหลายอายุสูงนี่ถ้าเป็นคนทางไกลหั้นน่ะเนาะก็ลมบ่แม่ก็ให้พร้อมบ่หรือว่าใด
พร้อม
พร้อมเนาะ
แม่น
โอ
ศึกษากันไปศึกษากันมาก็ค่อยไปหากัน
้ คือ เอฟ ซี ซุมอ้ายนี่เป็นคนไทยหรือว่าบ่อนประเทศอื่นก็มีถ้าเพิ่นฮักเพิ่นมักเพิ่นอยากได้ไปอยู่นำนี่นะพ่อแม่ก็พร้อมบ่หรือว่าบ่ให้ไปบ่นี่จั่งซี้หั้นนะคือน้องเป็นลูกสาวหล้าเว้าไปนี่เนาะ
เพิ่นน่าจะพร้อมแหละ คะแนนว่าเพิ่นรักเรา รักแท้รักว่า
โอ
จริงใจกับเรา
้ย้านว่าเพิ่นแบบบ่มักคนบ้านคนประเทศอื่นหั้นเสียไปมักคนลาวคือกันไปซี้หั้นนะเป็นคนไทยคนหยังเพิ่นก็บ่ห้ามบ่หวงบ่คือใด
บ่ได้ห้าม เพิ่นบอกว่าคน้ใดก็ได้
โอ
ประเทศใดก็ได้
ใด
โอ
คะแนนเพิ่นจริ
ก็ได้
้
งใจกับเราก็พอ
ขอแต่ไปทำลูกสาวเพิ่นเนาะ
แม่น
ที่ผ่านมาเคยไปไทยอยู่บ่
ยังบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
บ่เคยไปจักเทื่อ
แม่น แม่นสิเฮ็ดงานอยู่ลาวก่อน
โอ้
จั่งสิขึ้นไป เพราะว่าบ่ค่อยมีคนอยู่กับพ่อแม่หั้นนะ
ถ้ามีแฟนเป็นคนไทยเด้ซะถ้าเพิ่นนัดให้ไปไปไปหาสิไปได้อยู่บ่นี่
อาจสิไปได้
น่าสิไปได้อยู่เนาะ
แม่น
โอ้พาสปงสปอร์ตไปซังก็มีอยู่บ่คือไปได้
ยังบ่ได้เฮ็ด ว่าสิเฮ็ดเดือนสิบสองนี้แหละ
สี่สิบสองสิบเอ็ด
แน่แสดงว่ามีแผนสิไปไทยอยู่ซะ
แม่น ลุงหั้นเพิ่นไปอยู่ไทย เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ้มีลุง
แม่น ลุง ป้า
เพิ่นไปก่อนแล้ว
น้า แม่น
โอ ຖືວ່າເດືອນ ສິບສອງ ນີ້ແລ້ວເຂົ້າເນາະ
แม่น
ນ້ອງກໍເຮັດພາສປອດແລ້ວກໍໄປນຳເພິ່ນ
แม่น
ໄປເຮັດງານຫຍັງເນາະ
งานร้านเสิร์ฟ ร้านขายของนี่ล่ะ
ອື
เป็นเด็กเสิร์ฟบ่
ມ
แม่น
ພໍດີເລີຍເນາະບ່າວສີລັດ ມື້ນີ້ກໍ ເປີດໃຈ ພໍດີໄດ້ແຟນ
พอดีแบบ ผู้บ่าวไทยเนาะ
ແມ່ນ
ได้ผู้บ่าวไทยเนาะ
ໄດ້ແຟນເປັນຜູ້ບ່າວໄທ ຊິໄດ້ໄປເຈີກັນຢູ່ພຸ້ນເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືນ້ອງມັນກໍມີແຜນຢາກໄປໄທຢູ່ ໄປເຮັດງານຢູ່ພຸ້ນ ແຕ່ຊຸມື້ນັ້ນກໍຍັງເປັນສາວໂຮງງານຕັດຫຍິບຢູ່ທາງຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ທັນມີແຟນ ດຽວວ່າຍາມພັກທ່ຽງຜູ້ບ່າວກໍແຊວຫຼິ້ນຢູ່ເນາະ
แม่น
ຫຼືວ່ານ້ອງແບບບໍ່ໃຫ້ໂອກາດເພິ່ນບໍ່ ຫຼືແບບໃດຈຶ່ງບໍ່ມີຫັ້ນນະ
หยอกกันแบบธรรมดานี่หั้นนะ
แต่บ่จริงจังนำเด้ซะ
ໂອ້ ຫຍອກ ກັນ
น้องมักแต่ว่าคนที่หยอกน้องซุมื้อนี้
บ่ค่อยปานใด
บ่ปานใด
ໂອ
แม่น
บ่หล่อบ่หรือว่าแนวใด
້
บ่แม่นเลือกกันที่หน้าตา เลือกกันที่ใจ
โอ
โอ้
้
เลือกผู้บ่าวที่ใจ
แม่น
แสดงว่าคนที่หยอกเป็นผู้บ่าวขี้ดื้อบ่หรือว่า <laughs> เออ
โอ้ <laughs>
อืม
ມັກບໍ່ຄົນມີໜວດກໍມັກຢູ່ບໍ່
ຮັບໄດ້ເບິດ คันดีกับเราอะ
<laughs> ໂອ
พอแต่ดีแม่นบ่
້
แม่น
หน้าตาจะแบบใดก็แล้วแต่แม่นบ่
แม่น
ฮ้วย
ສຳຄັນທີ່ນິໄສນຳບ່າວສີລັດເນາະ
โดย
ນິໄສດີ ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ລອງທັກທາຍມາໂອ້ມາລົມມາຄຸຍກັບນ້ອງເພັນນະພາລອງເບິ່ງ ຄືແບບນ້ອງຫຼິ້ນຫຍັງໄດ້ໂທລະສັບ ຫຼິ້ນເຟສ ຫຼິ້ນ LINE ຫຼິ້ນ WhatsApp ບໍ່ ຫຼືໄປໄດ້
ຫຼິ້ນແຕ່ WhatsApp ກັບເຟສ
ຫຼິ້ນແຕ່ WhatsApp ກັບເຟສ
ແມ່ນ
LINE ນີ້ບໍ່ມີ
ແມ່ນ
ໂອ້ ຖືວ່າຜູ້ບ່າວຫຼິ້ນ LINE ນີ້
อด
ອົດຫຼືໝົດໂອກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ
บ่แล้วก็สิโหลดมา เพราะว่ายังสิโหลด
โอ้สิโหลดมาอยู่
ໂອ້ ຍັງຊິໂຫຼດມາຢູ່ເນາະ
เปิดโอกาสได้อยู่ซั้นเนาะ <laughs> พอมีสิทธิ์เออ
ອືມ ແມ່ຍັງມີ ລຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍລອງລອງ ດຽວບ່າວເສີດກັບບ່າວສີລັດຊິແຈກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ
อืม
ມື້ນີ້ຊິເອົາເຟສກັບ WhatsApp ເນາະນ້ອງ ເອົາໄວ້ແຈກໃຫ້ F C ຖ້າເພິ່ນສົນໃຈ ຢາກລົມຢາກຄຸຍກັບນ້ອງຫັ້ນນະເນາະ ສ່ວນວ່າ LINE ເພິ່ນຢາກໄດ້ກໍດຽວນ້ອງໂຫຼດມາແລ້ວ
เนาะ
ຕັ້ງແລ້ວ ເອົານຳຫຼັງເນາະ
อืม แล้วคือน้องเดะซะเป็นสาวโรงงานจั่งซี้เนาะ ถ้าเกิดว่าแบบลมผู้บ่าวนี่นะ พอมีเวลาช่วงใดน้อง
บ่ค่อยมีเวลาปานใด
แล้วเวลาที่น้องว่างนี่เป็นเวลาอันใดช่วงใดเวลาไปเฮ็ดงานนี่น่ะ
ช่วงเวลาสิบสองโมงหาหนึ่งโมง
สิบสองอะ
หนึ่งโมงแม่นเข้างาน สิบสองโมงออกเลิกกินข้าว
อ๋อ
ตอนแลงมาก็ประมาณเก้าโมง เป็นค่ำค่ำ
อันนี้ อันนี้เวลาว่างเนาะ
แม่น
เวลาที่ว่าสะดวกคุยโทรศัพท์
อาทิตย์หนึ่งพักเทื่อหนึ่งแม่นบ่
แม่น
พักทุกทุกวันอาทิตย์แม่นบ่
แม่น
โอ้ เลิกงานนี่จักโมงซะ
คะแนนว่าวันเสาร์ก็เลิกงานห้าโมง คะแนนวันจันทร์หาวันศุกร์ก็เลิกงานแปดโมง
โอ้ แสดงว่าเวลาคุยโทรศัพท์นี่มีน้อย อืม
สมพอจึงมีผู้บ่าวเนาะบ่าวสิละ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาลมผู้บ่าวซั้นเนาะ
แม่น
แสดงว่าคนที่เข้ามาลมน้องต้องเป็นคนที่เข้าใจน้องเนาะ เพราะน้องก็เป็นสาวโรงงาน ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินเนาะ
แม่
อืม
อ่าโอเคเนาะบ่าวศิลัดเนาะ
โดย
ไว้โอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยหรือวันวันอาทิตย์หน้าพี่น้องเพิ่นว่างถ้าว่ามีเวลาตรงกันแล้วก็สิได้มาอัปเดตมาถามข่าวคราวให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกเทื่อนึงเนาะบ่าวศิลัด
โดย แม่น
สำหรับเทื่อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย
โดยอ่า สบายดีเนาะสบายดี
อ่ะสบายดี